ครับปีกลองการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมตอนนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ใกล้จะเป็นทางการเต็มทีแล้วรอแค่วันสมัครวันที่ 21 มกราคมที่จะถึงนี้ ตอนนี้มีคนเปิดตัวมาแล้วหลายคนเหมือนกัน 4 คนแต่ว่าคนที่เป็นตัวเต็งจริงๆเนี่ยมี2คนจาก2พรรคใหญ่คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร
ครับ
แล้วก็คุณพงศพัศพงษ์เจริญจากพรรคเพื่อไทย
ครับ
สัจธรรมการเมืองแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่พอมาเริ่มเล่นการเมืองปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ประวัติของคุณจะเริ่มถูกย้อนมาไม่ว่าคุณจะจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม
ครับ
ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน
อือฮึ
เริ่มที่คุณพงศพัศกันดีกว่า
ครับ
เปิดตัวไปเมื่อวันซืนนี้เองเป็นทางการ
อืม อือฮึ
วันนี้เจออะไรแล้วบ้าง
เจอมีกระแสข่าวทางทั้ง ข่าวทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ข่าวที่แบบสังคมรับรู้กันเป็นในๆแล้วว่า เมื่อสัก10-20 ปีก่อนสมัยที่พลตำรวจเอกพงศพัศได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลไทยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ โดนข้อหา ขโมยสินค้า ที่สหรัฐอเมริกา ก็โดนโจมตีกันมาจนแบบว่ามีบางฝ่ายบอกว่า เปลี่ยนชื่อเพื่อจะได้รับพระราชทาน
ครับ
ยศพลตำรวจขึ้นมา ต้องเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะลบประวัติลบอะไร ทางชีวิตราชการ แต่ว่าทางท่านพลตำรวจเอกพงศพัศก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะชี้แจงภายหลัง
วันนี้คุณพงศพัศไปที่กกต.
ครับ
เรียกว่าไม่จำเป็นต้องรอเขาเรียกละไปเองดีกว่า
อืม
แล้วก็บอกว่า เรื่องทุกอย่างเนี่ยจบไปแล้วสตช.เคยตั้งกรรมการมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าบริสุทธิ์
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจนจะถึงวันที่จบแล้วเนี่ยคุณพงศพัศจะโดนอะไรอีก
อืม อย่างนี้มันเป็นการพูดง่ายๆใช้ภาษาเราท่านคือเตะตัดขาก่อนก่อนจะขึ้นเวทีเตะตัดขาก่อน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะ ขึ้นชกกันจริงๆเตะไว้ก่อนให้ผู้ต่อสู้น่วมไว้ก่อน มันก็เป็นการดิสเครดิตทางการเมืองกันได้ เพราะล่าสุดทางคุณชายสุขุมพันธ์ก็โดน
โดนเหมือนกันครับ
ครับ
คุณชายสุขุมพันธ์ก็ไม่ต่างกันเอาตั้งแต่ว่าก่อนรับสมัครเลยแล้วกันก่อนหน้านี้ก็โดนเรื่องปมต่อสัญญา
ครับ รถ BTS
BTS นะครั้งนั้นดีไซน์ก็เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา
ก่อนสมัครละ2 อาทิตย์
ก็เรียกว่าก่อนวันหมดวาระวันเดียวเป็นวันเดียวที่คุณชายลาออกนั่นแหละ
ครับ แต่กระแสข่าวตีล่วงหน้ามา2 อาทิตย์แล้วว่าโดนแน่
ใช่ แล้วล่าสุดเพิ่งโดนหยกๆเมื่อวานนี้เองเพิ่งเป็นข่าวมาบอกว่า
ครับ
คุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยจะโดนเรื่องกรณีเงินบริจาคให้พรรค
ประชาธิปัตย์
คือกรณีนี้มันเป็นกรณีที่ว่า
คุณอภิสิทธิ์โดนมาแล้วกับ40
โดนมาแล้วคือบริจาคเงินให้พรรคเกินกว่า 20,000 เป็นการหักบัญชีเงินเดือน
อือ
ซึ่งคือระบบของพรรคประชาธิปัตย์ตามปกติคือ
เขาทำอย่างนั้น
ใครที่มีตำแหน่งทางการเมืองจะต้องถูกหักเงินเพื่อสนับสนุนพรรคเข้าไป
ครับ ครับ
ก็หักเข้าไปแต่ว่าตามกฎหมายเขียนว่าถ้าบริจาคเกิน 20,000 จำเป็นต้องเป็นเช็คขีดคร่อม
ต้องตีเป็นเช็ค อือ
แล้วมาวันนี้ DSI
เรียก
เลือกที่จะเรียกคุณชายสุขุมพันธ์
อือ
เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันพรุ่งนี้
อือ
นี่ล่าสุดผมได้ข่าวมาเหมือนกันว่า อธิบดีธาริต ติดเบรก
หยุดไปก่อน
พอรู้สึกว่าโดนเล่นเยอะเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
DSI เล่นเฉพาะประชาธิปัตย์ล้วนๆในช่วง2 เดือนเศษที่ผ่านมานี้เน้นประชาธิปัตย์อย่างเดียวครับ
ใช่ จากวันนี้ต่อไป จะมีเรื่องอะไรอีก
ผมดูแล้วมันต้องมีอะไรที่สังคมลืมไปแล้วเนี่ย ทั้งสองพรรคหรือผู้สมัครอิสระ อาจจะมีการหยิบเรื่องที่สังคมลืมไปว่าผู้สมัครอีกคนนึงอาจจะไม่เอ่ยชื่อแต่พูดให้เป็นทราบสังคมทราบเป็นในๆว่า นายก จากพรรคใหญ่เคยกระทำการ1 2 3 4แล้วสังคมก็จะระลึกเองและสื่อก็จะไปตามถามว่าใช่ท่านหรือเปล่า
แบบนี้ ผู้สมัครอิสระนี่ก็ใช่ว่าจะรอดถ้าเมื่อไหร่เสียงดีขึ้นมา
ก็โดน
นี่คือสัจธรรมการเมืองที่เราจะพบเห็นกันนะครับให้ย้อนกลับไปดูได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับท้องถิ่นการเมืองระดับชาติทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ครับ